ไม่ไม่ไม่ ข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผู้ชายก็ไม่สามารถปรากฏตัวในโรงเรียนหญิงได้ รอจนกว่าข้าจะตัดหัวเด็กน้อยคนนี้ก่อน แล้วข้าจะฟังคำอธิบายของเจ้า ตาย ข้าคือหลินเฉียนเหลียน จำเอาไว้ให้ดี เจ้าจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าตายด้วยมือของใคร หยุดก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด กลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เอ๋ แม่นางหลินไปทะเลาะกับใครอีกล่ะ นางได้ยินมาว่าน้ำในห้องใช้ไม่ได้ จึงไปตักน้ำที่อื่นมาอาบที่ล็อบบี้ จู่ๆเจ้านายและคนรับใช้ก็บุกเข้ามาโดยไม่คาดคิด โอ้ พระเจ้า แย่จัง ทำไมพวกเจ้าถึงเรียกว่าแม่นางหลิน นางเป็นเพื่อนเรียนของเราไม่ใช่หรอ นางไม่ใช่เพื่อนเรียน อย่าแม้แต่จะดูนามสกุลของนาง นั่นเป็นตระกูลเดียวที่มีนามสกุลหลินในซือหลัว ว่ากันว่านางยังเด็กเกินไปที่จะเข้าเรียนในสถาบัน ดังนั้นนางจึงพบคนที่น่าเชื่อถือและเข้ามาเป็นเพื่อน เพียงเพื่อให้ได้เข้าเรียนเร็ว จากนี้ไปพวกเราพี่น้องจะอยู่และกินด้วยกัน และไม่ช้าก็เร็วเราจะครองสถาบันซือหลัว ก็ตามที่เจ้าพูด ถ้าเขาเป็นผู้ติดตามธรรมดาธรรมดา เขาจะกล้าหยิ่งขนาดนี้ได้ยังไง เราไม่สามารถยั่วยุผู้คนในสถาบันซือหลัวได้หากไม่มีความแข็งแกร่ง กล่าวกันว่าแม่นางหลินทะลวงเข้าสู่ระดับการสร้างสรรค์เมื่ออายุ 10 ขวบ และบรรลุถึงระดับจิตวิญญาณเมื่ออายุ 12 ปี เป็นหนึ่งในอัจฉริยะชั้นนำในอาณาจักรซิงหลัว แล้วหนุ่มน้อยคนนี้จะไม่เป็นอะไรหรอ การที่คนรับใช้ชายเข้าโรงเรียนหญิงล้วน คนประเภทนี้จะต้องไร้ความสามารถ ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเชียนเหลียนฆ่าเขาด้วยดาบเล่มเดียว โอ้ พระเจ้า เป็นไปได้ยังไง มีคนสามารถรับดาบของแม่นางหลินด้วยมือเปล่าได้จริงหรอ ชายรับใช้คนนี้มีความสามารถแค่ไหน ดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะเป็นบุคคลที่โดดเด่นใช่ไหมล่ะ ให้ตายเถอะ ข้าจะแพ้คนแบบนี้ได้ยังไง พอได้แล้ว ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเช่นนี้ คนคนนี้แข็งแกร่งกว่าที่คิด เราควรปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเลยดีไหม เฉียนเหลียน เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าเอง เอ๋ ตราบใดที่ผ้าซาตินพันเส้นของข้าไปพัวพันกับใครสักคน ข้าจะสามารถกักขังบุคคลนั้นไว้ได้ คนที่ต่ำกว่าระดับจิตวิญญาณไม่มีใครสามารถหลบหนีไปได้ ดีมากพี่เหยียน หยุดสู้ หยุดต่อสู้ได้แล้ว นี่คือความเข้าใจผิด วันนี้เราจะร่วมกันกำจัดตัวร้ายคนนี้ น่ารำคาญ เอ๋ อา อึก ทรงพลังมาก อา อา ขออภัย สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ทั้งหมดเป็นของข้า ข้าไม่รู้สถานการณ์เฉพาะของสถาบันซือหลัว ข้าจะจัดการให้เขา คราวนี้จะปกป้องมันทำไม เกิดอะไรขึ้น ทำไมวุ่นวายขนาดนี้
คณบดีฉิน ฉินหยุน จุดสูงสุดระดับพลังศักดิ์สิทธิ์
นั่นคือคณบดีฉิน คณบดีฉินอยู่ที่นี่ เอ๋ นั่นมันคณบดีฉิน ตอนนี้หนุ่มน้อยคนนั้นกำลังจะเดือดร้อน ใช่ คณบดีฉิน เธอเข้มงวดและไม่ชอบสาวกที่ทะเลาะกันเป็นการส่วนตัว ใครก็ตามที่เธอจับได้จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง ขออภัย คณบดีฉิน ข้าเป็นศิษย์ใหม่ซางเทียนเฟิง และเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะข้า ข้าไม่ได้สอนคนรับใช้ที่ติดตามให้ดี ถ้าจะลงโทษก็ลงโทษที่ข้าคนเดียว หลีกทาง เอ๋ ไม่เป็นไรเลย เอ๋ ท่านกู่ ท่าน โอ้ มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเจ้าหนุ่มน้อย แม้ว่าเจ้าจะไม่มีการฝึกฝน แต่เจ้าก็ยังสามารถรับการโจมตีของข้าได้ มาดูกันว่า เจ้าจะสามารถยืนหยัดได้ไกลแค่ไหน
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่ความตั้งใจของข้าเลย อย่างไรก็ตามข้ายังได้ละเว้นบางอย่างและข้าก็เต็มใจที่จะถูกลงโทษ แต่หยุดรบกวนข้าได้แล้ว
เอ๋ นี่มันกลยุทธ์พิเศษเหรอ อึก เอ๋ แย่แล้ว เราไม่ควรประมาทเทคนิคพิเศษนี้ ดีที่ข้ายังมีชุดเกราะเต่านี้ติดตัวอยู่ น่าจะเพียงพอที่จะป้องกันการโจมตีนี้ได้ เอ๋ ได้ยังไงกัน สามารถใช้เทคนิคพิเศษสุดพลังขนาดนี้ได้ เขาเป็นใครกัน แม้ว่าวิธีที่ใช้แก่นแท้และเลือดเป็นโล่จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่จริงนะ จะทำอย่างไร เราต้องหยุดอยู่แค่นี้จริงๆหรอ
เอาละข้าว่าควรพอได้แล้ว หากมีการลงโทษใดๆ ข้ายินดีที่จะยอมรับมัน
โล่โลหิตนี้เป็นผลมาจากการฝึกฝน10 ปีของข้า แต่คนคนนี้ทำลายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว คนคนนี้จะเป็นคนรับใช้ธรรมดาได้อย่างไร ถ้าเขาสามารถเรียนรู้เทคนิคพิเศษได้ เป็นไปได้ไหมว่า เช่นเดียวกับหลินเฉียนเหลียน เขาเป็นปรมาจารย์ที่ซ่อนตัวตนของเขาและเข้าสถาบันในฐานะเพื่อน